สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับการรายงานผลการดำเนินงานของสำนักวิทยาบริการ OAR Report ไตรมาสที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2565 ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 มาจนถึงเดือนมีนาคม 2565 นี้นะคะ ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของคณะผู้บริหาร บุคลากร เจ้าหน้าที่แต่ละฝ่าย โดยการแนะนำจากผู้ทรงคุณวุฒิและคณะกรรมการประจำสำนักวิทยาบริการทุกท่าน โดยขอสรุปผลงานที่โดดเด่น เรียงตามยุทธศาสตร์ทั้ง 5 ดังนี้ค่ะ เริ่มจากยุทธศาสตร์ที่ 1 มีทรัพยากรสารสนเทศที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน สำนักวิทยาบริการได้ดำเนินงานดังนี้ จากกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร การจัดนิทรรศการและกิจกรรมออนไลน์ได้แก่ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย พร้อมแนะนำการใช้งานฐานข้อมูลด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ คำสอนสมเด็จย่า เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี ฟังธรรมะออนไลน์ ให้ความรู้ สมาธิ เพื่อขัดเกลาจิตใจ ทักษะการรู้สารสนเทศ Information Literacy ศาสตร์พระราชา และคำสอนของพ่อ ลอยกระทงวิถีใหม่ สืบสานวัฒนธรรมไทย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเข้าใช้บริการในฝ่ายหอสมุด พิธีเปิดมุมอินเดียศึกษา India Corner ซึ่งมีท่านเอกอัครราชทูตประเทศอินเดียประจำประเทศไทย มาร่วมเป็นประธานการเปิดนิทรรศการในครั้งนี้ กิจกรรม Top 10 Best User of the Year 2021 กิจกรรมเพื่อนรัก Top 10 Best Friends of OAR 2021 กิจกรรมช่วงเทศกาลปีใหม่ Goodbye คุณวัว Welcome พี่เสือ บริการ OAR Drive Thru บริการส่งหนังสือผ่านตู้ให้บริการ พร้อมรหัสเปิด บริเวณทางเข้าออกหอสมุด เพื่อลดการสัมผัสโดยตรง บริการฐานข้อมูล Scopus บริการโปรแกรม Access English บริการภาพยนตร์ในรูปแบบ DVD และหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ผ่านแอปพลิเคชัน Hibrary สร้างสีสันวันคริสต์มาสในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 สร้างบรรยากาศสีสันการมีส่วนร่วมในเทศกาลตรุษจีน กิจกรรมวันวาเลนไทน์ กิจกรรมวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลก และวันรักนกเงือก ร่วมส่งเสริมและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์ที่ 2 สร้างบรรยากาศการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่ทันสมัย สำนักวิทยาบริการดำเนินการให้การสนับสนุน ตอบสนองนโยบาย และแนวทางการจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัยดังนี้ บุคลากรคณะวิศวกรรมศาสตร์ เข้าเยี่ยมชม และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระบบนับจำนวนผู้ใช้บริการ และระบบคืนหนังสืออัตโนมัติ มีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อพื้นที่ในอาคารทุกๆสัปดาห์ สร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ตกแต่งสถานที่เพื่อร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ สร้างบรรยากาศเพิ่มสีสันความสวยงาม ทั้งในเวลากลางวันและยามค่ำคืน ตู้สุ่มส่งความสุข ช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของนักศึกษาและผู้ปกครองในช่วงวิกฤตโควิด -19 ปรับปรุงทางเข้าออกอาคารสารสนเทศ เพื่อความสะดวกของผู้เข้ารับบริการ เปิดให้บริการตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 บริการ UBU Maker Space สำหรับนักประดิษฐ์ รองรับความคิดสร้างสรรค์ให้เป็นรูปธรรม จัดหาและให้บริการยืมคืน iPad Air 4 เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ของนักศึกษาและบุคลากร ยุทธศาสตร์ที่ 3 สร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ทันสมัย เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยตนเอง ให้บริการถ่ายทอดสัญญาณ เผยแพร่ข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ ภารกิจ กิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ เช่น โครงการ OER Speech Contest 2021 Fighting COVID-19 รายการ UBU to You ร่วมกับงานสื่อสารองค์กรของมหาวิทยาลัย นอกจากนี้ ฝ่ายเทคโนโลยีทางการศึกษา ได้ปรับปรุงพื้นที่ให้บริการ เช่น บริเวณทางเข้าออก โครงการปรับปรุงห้องสตูดิโอถ่ายทำ เพื่อรองรับการขยายตัวและความต้องการของผู้ใช้บริการ ให้บริการบันทึกและผลิตสื่อเพื่อประกอบการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านระบบ UBU LMS ร่วมถ่ายทอดสด พิธีพระราชทานปริญญาบัตร ประจำปีการศึกษา 2563 ให้คำแนะนำแก่คณะผู้บริหาร บุคลากร สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ในการเข้าศึกษาดูงาน การผลิตสื่อและงานบริการ รวมทั้งการประยุกต์ระบบ Hybrid Learning เพื่อการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน ยุทธศาสตร์ที่ 4 ยกระดับคุณภาพการรู้สารสนเทศ ผลิตสื่อดิจิทัลและนวัตกรรมการเรียนรู้ ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมอีสานใต้ และอนุภาคลุ่มน้ำโขง มีการดำเนินงานดังนี้ค่ะ กิจกรรมร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย สวมใส่ผ้าไทยทุกวันอังคาร เพื่อส่งเสริมการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากผ้าทอพื้นเมือง ให้บริการฐานข้อมูลท้องถิ่นในรูปแบบออนไลน์ เช่น เรื่องแห่ปราสาทผึ้ง ว่าวสนู งานปฏิบัติธรรมอาจริยบูชา พระโพธิญาณเถระ ชาสุภัทโท การเลือกคู่ครองตามแบบโบราณอีสาน บริการงานจดหมายเหตุ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และยุทธศาสตร์ที่ 5 การบริหารจัดการองค์กรสู่ความเป็นเลิศ มีผลการดำเนินงานดังนี้ค่ะ รับการตรวจประเมินคุณภาพการศึกษา ระดับสำนัก ตามแนวทางรางวัลคุณภาพแห่งชาติ TQA พร้อมกับพบผู้ทรงคุณวุฒิและที่ปรึกษาด้านประเมินคุณภาพ ภายหลังการรับตรวจประเมิน เพื่อขอคำแนะนำปรับปรุงการดำเนินงาน ประชุมคณะกรรมการประจำสำนักวิทยาบริการ ครั้งที่ 1 2565 กิจกรรมออนไลน์ การรับมอบธงเจ้าภาพ การประชุมวิชาการระดับชาติ ภูริเน็ตครั้งที่ 13 กิจกรรมออกกำลังกาย ส่งเสริมสุขภาพกาย ใจให้แก่บุคลากร โครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การทำแผนกลยุทธ์สำนักวิทยาบริการระยะเวลา 5 ปี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับที่ 1 การประกวดคลิปวิดีโอ UBU ยิ่งอยู่ยิ่งรัก ในการจัดกิจกรรมของงานสื่อสารองค์กร จากนโยบายผู้บริหารลงสู่การปฏิบัติ เป็นแหล่งฝึกประสบการณ์ด้านการผลิตสื่อของสหกิจศึกษา และนักศึกษาทั้งจากภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย กิจกรรมยกย่องและเชิดชูเกียรติให้กับบุคลากรสำนักวิทยาบริการ บุคลากรนำเสนอผลงานในการประชุมวิชาการระดับชาติ ภูริเน็ตครั้งที่ 12 New Generation Libraries Toward House of Access สนับสนุนกิจกรรมตามนโยบายมหาวิทยาลัยสีเขียว กิจกรรมวันพุธหยุดสร้างขยะ กิจกรรมรักโลก กิจกรรมด้านอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม แลกเปลี่ยนเรียนรู้การอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับสำนักคอมพิวเตอร์และเครือข่าย มอบครุภัณฑ์เสื่อมสภาพที่ไม่ได้ใช้งาน ให้กับโรงเรียนที่ขอรับบริจาค เพื่อนำไปใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า ค่ะ และทั้งหมดนี้คือผลการดำเนินงานช่วงไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมา เราชาวสำนักวิทยาบริการจะร่วมมือร่วมใจมุ่งมั่นพัฒนา และปรับปรุงการดำเนินงานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อตอบสนองยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัย ตามเกณฑ์ประกันคุณภาพการศึกษา ก้าวสู่ไตรมาสที่ 3 ต่อไป สวัสดีค่ะ